โอ้โห ถ้าคนไลค์ คนแชร์ คนซับสไครบ์ สบายดีลุงเช้าซะแล้ว
ไก่อบฟางพี่น้องเอ้ย พาสาวลาวไปกินไก่อบฟาง แต่ฟางยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปก่อน น้ำมันหน่อย น้อย ขวดน้อย ขาดบ่ได้ครับ สำคัญมันขาดนี่ไปบ่เป็นคือกันครับ
ยาดี
เออ ยาดี ยาดี เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง ไปเอากันนะ จอดก่อน เกือบเลย
โอ้ เดี๋ยวจะได้ เออ บ่าวงมซาวเพิ่นไปเอายาดี
กระเทินพี่น้อง ว่าจะเอาขวดน้อย ย่านบ่ฮอด
ขวดใหญ่ตินะ
ขวดใหญ่เนาะ
โอ้ย แนมเบิ่งในกล้องคือขวดน้อย
ขวดน้อยกระเทิน กระเทิน โอ้ย ฝนก็ตกอีกแล้ว
ก็ส่งมาทาง
ยังช่วงถ้าเขาเปลี่ยนจอ
อย่างสวย ทางยังงาม ลุยๆ ทาง โอ้ มันเป็นฝ้ากระจกเจ้า
ผมสิเฮ็ดไก่อบฟาง เฮ็ดสถานที่นะครับ เตรียมขวดเบียร์ไว้แล้ว สูตรบ่มีปี๊บนี่แหละ เฮ็ดแบบนี้ครับ หม้อเก่าเฮานี่แหละ อันนี้ลงไปเนาะ มันก็ นี่มันเลิก เลิกพูดว่า ลงขึ้นมาประมาณนี้ ไอ้แค่ถมดินอีก
รหัสข่อยเป็นหยังบัดนี้ข่อยลืมได้ไหม
เอาไว้ให้มิวเฮ็ดเอาไว้ให้มิวเฮ็ด
097148
แม่จะ
รหัสอะไรมันลืมรหัส
รับมุกแล้วนะ
นางครับมื้อนี้เขา ได้พ่อครัวมาเด้อมื้อนี้เด้อ
เทน้ำใส่นี่เลยเฮ้ย
สิบ่คล่องเลยคันบ่เข้าหัวนะ
ไปเฝ้าเขา
เอ๊ะ
ไปนอนก่อนเอาเสื้อให้แม่
มันล้มไปเปิดพออยู่ตึ้งฟ้า
บ่เป็นหยังกัน
เอาเสื้อให้แม่
เดี๋ยวหัน
มื้อนี้มีพ่อครัวกับแม่ครัวเลยมื้อนี้นะ
มันนี่นี่มันเบื่ออยู่ในเมืองมาเข้าป่ามัน
เบื่อเมืองกรุงแล้ววะ
เบื่อเมืองกรุงมาเข้าป่า
เบื่อเมืองกรุงเลย
ป้ากับป้าคักป้าได้ดีเด้อพี่น้องเอ้ย
พ่อครัวก็ดี
ตำเครื่องหมักตำเครื่องหมักนี่
ใส่แล้ว
ไก่อันหยังก็อบฟาง
โอ้ใกล้กับตัวบักใหญ่
ฟางกับบ่ทันมีปีบกับบ่ทันมีพี่น้องมาเบิ่งว่าสิเป็นท่าใด
ไก่ ไก่อบหลุมบ่ใช่ไหม
เอ้ไก่อบหลุมหรือไม่ไก่ตกหลุม สิได้เฮ็ดไก่ตกหลุมบ่นี่ อันนี้ตำเครื่องครับ มันคือบ่เบิด
วาย หยิบที่น้อย
โอ้จิบที่หน่อยเอาเดี๋ยวเกี่ยว
บ่เค็มจะเสือ
รสดีก็เข้มแล้วเสื้อคนนี้นะ
อ้าวเกลือพอ
โอ้เฮ้ยคือกินไม่ได้อีกคักบาน
แล้วเขามาแล้วเดี๋ยวทาเลยเนี่ยอ้าว โอ้ยแซ่บป่ะเนี่ย
ยัดใส่เอาหน่อย ยัด
เครื่องในก็มี
เดี๋ยวถูก ถูกจังว่ากันที่หลังปีนก็
ทุกอยู่ดอกเนาะ
ปีนก็
เอออ้าวแต่ซาเราเคยเห็ดอ้าวโอเคแล้ว
ปลาปิ้งอยู่บกปลาดุกนะ ปิ้งอยู่บกปลาดุกนะ
ปีนกันเลย
ปิ้งเดี๋ยวไปมี
มีวิธีอบอยู่
ไก่อบหลุม
ไก่อบหลุมบ่นี่
ยึดมาอยู่นั่นแหละ
เอาก่อนพี่น้องเลย ได้อยู่มันผ่าแพ้นี่มันสักได้
แล้วมันใส่ถุงมือนะ
เออลงมาแล้ว
โอเคลงเตาอบบัดนี้
ลงเตาครับมันไปเฮ็ดเตากันพี่น้องกันมันนี่
เอ๊ะตัง มึงที่ป้อมาคง
บ่
เข้าให้บ่อันเฝ้าตัง
ถ้ามันบ่จืดยังบ่
เด้อพี่น้องเด้อ ผมจะไก่อบหลุมครับมันนี่พี่น้องถ้าเบิ่งรถ มันไม่มีปิ๊บเนาะ
แซ่บสุดๆบ่
ผมเห็นหยังผมเคยพลาด หมูพลาดตลอดวะ
หิวข้าวได้กินก็หมูยอหนูก็มีนะกินก่อนนะ ข้าวไม่กินก่อน
ครับ มาเบิ่งกันครับนี่ครับ ครับ มันจะกวดพอดีเลยครับต้องเป็นเหล่าขวดน้อย มันนี่ก็สะดินถมก่อน ดินใส่ก่อน
สู้ตาย ซุกซุกซุกใจไหนก็ซุก ทุ่มลงไปรถเลย เออ อีกสักก่อน
การดังไฟพี่น้อง ถ้าดังติดยากเด้อ กระดาษ น้ำมันเก่า
น้ำมันที่ใช้แล้ว
น้ำมันใส่แล้ว
นี่ก็พอ
ถ้าติดแล้วมันสิบ่มอดพี่น้อง อันนี้แบบนี้นะ ถ้าเราใส่กระดาษซื่อๆมันมอดไว มันเบิดไว
ภาษาเราเคยนอนเวรด้วยค่ะ
นี่ โอ้ย เดี๋ยวกล้องใหม่ครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ใหม่ เฮาสิ มันสิหนากว่าปี๊บ เฮาสิสุมไปเรื่อยพี่น้อง ฉันไม่ได้กิน เออ นี่ละแม่น
เขาใส่หลายขึ้นไปก่อน หรือว่ามันติด
มันบ่ทัน ให้มันติดรอบแรกก่อน รอบแรกนี่สิบ่ปานใดดอก รอบแรกเน้นไปโลด บ่ทันไหม้ง่ายรอบแรก โทรเอิ้นมันอยู่เด้ มันคือบ่ อันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปมันเบิ่งก่อน แน่หัวหน้าเอ้ย จับปลาแน่สิมาย่างนี่ จับปลาเนี่ย จับปลามาย่างนี่ ปลาดุกอีกแล้วนี่ ใส่เบ็ดเอา นี่ ตอนนี้จะเป็นเตาอบฟางแล้วครับ เหมือนไก่อบฟางแล้ว เตาอบฟางแล้วตอนนี้
หนึ่ นึ่งสอง เอาเออยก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 
เอาบ่
เพราะว่าทีนี้ไม่ใช่ใหม่ก่อนปิดเลยบอก
เออใหม่ก่อนทุก
นั่น สตาร์มาข้าวเมียจะยกนิ้วไงเอายกแก้วยกแก้ว กินข้าวป่าแล้วตามค่ะ กินแล้ว
ปลาตัวมา
หนึ่งสอง เออ
เนี่ยก็มันดังเห็นไหม
ตำมาม่าครับวันนี้ครับ
มาม่า
ตำมาม่าสาวลาวสาวลาวสิตำมาม่าให้กินนะพี่น้องเด้อ
ตำไวๆตำไวๆ ตำไวๆ
ฮะ
ไวๆ
ตำไวๆโอ้ตำไวๆเพิ่นว่าตำไวๆ ก็เพิ่นซื้อไวๆมา
เมืองลาวบ่มีมาม่าดอก มีแต่ไว
ซื้อไวๆ มาเลยครับปลาเมนูถ่าไก่ เมนูถ่าไก่โอ้นี่ตำมาม่าพี่น้องเฮ้ย
ๆตำไวๆตำไวๆ
ตำไวๆตำไวๆ
ห้ามตำซ่าตำเร็วๆตำไวๆ
ตำไวๆ โมเมนต์ตำซ่านี่ตำไวๆ
ผักกับผักธรรมชาติปลอดสารพิษ
ปลอดสารแมน
ทุกอย่างปลอดสารหมด
แม่บอก
ตำมาม่า
คุณเอาไปพูดรถ
โอ้ลงลุ่มหมดแล้วเอาผ้าเดี๋ยวผ้ามาปู
เออไปผ้าเอาไป
หากเธอยังจำเพลงนี้ ได้ นี่คือลมหายใจ
เอาปีศาจ
ของความ
เพิ่นสิหมักปลาแดกเพิ่นสิปิ้งปลาแดก
ปิ้งประเดี๋ยวสู้กินเลย
อ้าวอยู่แล้วเลย เอ๊ะแซ่บเลย
เออ
มือไม่เสียบเลย
ลองลอง
มันหนีไปใส่จ้ะ
เอ๊ะเขาได้
ป้าเอารถมาพุ่นน่ะ
เมียนมาเมีย
เออโอ้ยเป้ ลูกน้อยลูกน้อย
แล้วอยู่ใส่บ่แบ่งกันบ่นอน
เรื่องเงินได้อยู่
โอ้ยมันฮ้อนเราก็นั่งอยู่ร่มนี่แหละ
อันนี้ก็ได้
บ่ยันยังรถใช่ไหม พักติ้วน่ะตามมาเล่ง
บ่บ่ บ่เอาซาดนะออกแล้วไปปูพุ่นรถพื้นนึงนะซาดนะ
ฟางมาเลยพี่น้อง ฟางมาแล้ววันนี้ โอ้ฟางมาแล้ว เดี๋ยวอบฟางแท้ครับวันนี้ครับ ต้อนรับบ่าวเอียนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับบ่าวเอียนกับลูกเพื่อนครับมาแล้วครับวันนี้ น้องเจนเจน โอ้น้องใบเตย เจนเจนนะซื้อมาครับ
ตาพี่มา
เอิ้น โอ้ลูกเพิ่นก็มากินข้าวป่าเลยครับเด้อ
ผ้าห่มเลย
บัวแม่นเครื่องบิน
ก็แง่นะครับกับห้อง
เครื่องบินบ่
ครับไปห้องซื้อกัน
ให้บ่
เอาให้อันลูกกับเมียมึงกินนี่เด้อเด้อน่ะปลาน่ะพูด
บ่เวลามานั่ง
คุณท้องเหรอ
รับยาวรับตั้งแต่ก่อนห้องอีกรับไม่ยาวเลย
มาแรงนี่แหละ
พัดลมถึกอยู่บ้าง
มากันนอนรับเยอะเลยเมื่อกี้ไปสวนกำลังสินอนทางนี้กันเลย
ไปเจ้าน่ะ
คลิปนี้แบบชิวๆพี่น้อง
มาตัดใหญ่กันมาอาบน้ำมาสินอน
เต้าอันโทรหาใบตองตั้งแต่ตอนก่อนที่ออกมา
ที่เด็ดยังมามา อันนั้นก็เจนเจน
เจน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 น่ะกระเทย
เจนเจนไหนยังว่าอยู่ลุงเตาบอกเอาเจนเจน
แล้วเขาว่าบ่เจียงกันยางตามหลังเขาอยู่เลย
มึนมึนหมาไปเลยโอ้
เอาเจนเจนมานำเด้อเจนเจนไหนเห็น
ผักบุ้งแก้วเนี่ย
แล้วเขาบอกว่าเจียงมานี่กันยางตามหลัง
น้ำโคกกับบ่ซื้อมาให้ลูก
เนี่ยมันซื้อมาอยู่
อันนี้เลยนั่น
ผักบุ้งแก้วเนี่ยเห็นไหม
แก้วลูก
มาปลูก
แก้วใส่น้ำแข็งเอาเองด้วย
ไปไปใส่
ไปไป
ต้นหอมกินน้ำโค้กดิกับพี่ตองไป กินเป็นหรือเปล่า มารุ่นหนึ่งครับว่ามันจะเป็นยังไง มาเอาเกียบ
มันจะเป็นหมูหรือเป็นจ่า
เออมันจะเป็นหมูหรือเป็นจ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ไก่มันเป็นไงก่อนนะ
หมอซา หมอซา หมอซาหมอซา
ตั้งใจไว้เนาะ
เจ้าไปใกล้ลุงน้อยบ่เท่า
กันกินกันเยี่ยมเขาตายแล้ว
เราเมียนทีเลย
โอ้โห
ลุกเรื่องยาก
โอ้โห บ่ดำบ่ดำหอมก็หอม
โอเคโอเคสาวลาวไปดู สาวลาวไปไปเสีย
ของแท้
เดี๋ยวดึงไปตองเลย
สาวลาวนั่น
นั่นแหละที่ลากพูดเหรอมันห่อน มามันก็นั่งนี่บ่บูมอ่ะ
มามันก็นั่งเล่นขี้ดินอยู่นั่นแหละ
ก็นั่งนี่แหละ
<laughs>
สุดยอดครับ
พูดเขาป้า ป้า
ไอ้เป็ดไปเอาปลาบ่
นั่งลงแล้วก็หลับตาก็บ่เห็นดอก
คือทหารแล้วจะพอได้จะเป็นลูกสาวนั้นนายพันเนาะ บ่เต้า
กลับหลัง
ลูกสาวนั้นนายพันเหรอวะ
เอ้ยเจนเอิ้นแม่ก็เจนแล้วมันเนี่ย น้องมาไหมน้อง น้องมาน้องน้อง เนี่ยตองตอง ตองมาลองไม่แน่นอน สีมึงสีมึง
กลางไฟยังไง
ให้ลูกเจ้าแน่
อันนั้นวะ
นี่สิให้สองคน
เอาจานเดี๋ยวเดี๋ยวตัวหน่อยดิ หน่อยเอ้ย
เอาเนี่ย
เนี่ย
ในคู่น่ะเนี่ย
ในคลิปนี้เขาสิรุ่นเลขกันนะพี่น้องงวดนี้แหละ งวดที่สิมานี่แหละครับ
เอาปปลาวเนี่ยคนลาวจบ
เออสปปลาว มากินตะก้อนนะ
อันนี้มันกลัวแหละ
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหมักเม็ดใหม่ครับ หมักเม็ดใหม่มันมีอยู่
กินกันเชียวเว้ย
นั่นแหละฮะแก้วนั่นแหละเอารถนะ
หมักเม็ดใหม่มันมีอยู่เม็ดมันขึ้นสนิมแล้วมันบ่ค่อยขอ
กินอันนี้เราอืดแล้วนะ
แก้วบ่ธรรมดา
บ่เกินสองแก้วลึงๆก็
ไปใส่เราขาว
เบาเอียนตามจอกนะนะ
ไปไหนเลยท้อง
หน่อย
วันนี้ตื้อ
18,000คำเด้อพี่น้องเด้อ
มานี่แม่
636 จัดเต็มเลย
เขาบ่ได้ไว้ใส่
เป็นเก้าก็เป็นได้
อ๋อชัดเลยครับนี่นะ สัตว์เลย
โอ้ยได้สามตัว
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
36ค่ะกระโดดเลข
เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาเลยงวดนี้นั่น เพิ่นเคยให้เด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่เด้อเพิ่นเคยให้เด้อ ขาน้อยเคยถึงน้ำเด้ออยู่นี่เด้อเอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
ถ้าคนร้ายคนแส่คนซับปะไค สบายดีลงเศร้าซะแล้ว